ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ในครั้งนี้ อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อว่า ไม่ว่าจะอยู่เป็นชาวนาหรือจะบรรลุนิพพาน ท่านทั้งหลายคงจะงงฟังไม่ค่อยออกว่าอะไร เพราะว่ามันต้องเนื่องกันมากับการบรรยายในครั้งที่แล้วมา ซึ่งบรรยายโดยหัวข้อว่า ชีวิตทุกฝีก้าว ต้องเดินตามกฎอิทัปปัจจยตา ครั้งนี้ว่า ไม่ว่าจะอยู่เป็นชาวนา หรือจะบรรลุนิพพาน เอามาต่อกันข้าวก็จะฟังง่ายทันทีว่า ชีวิตทุกฝีก้าว ต้องเดินตามกฎอิทัปปัจจยตา ไม่ว่าจะอยู่เป็นชาวนาหรือจะบรรลุ นิพพาน อาตมา แสดงธรรม ทุกครั้ง ในทางวิทยุกระจายเสียงนี่ มีหัวข้อเดียวเท่านั้นคือการกลับมาแห่งศีลธรรม แต่ว่าจะกลับมา ได้เป็นอย่างดีนั้นต้องมีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน การแสดงในวันนี้ก็คือมีอิทัปปัจจยตาในฐานะเป็นปรมัตถธรรมนั่นแหละมาเป็นรากฐาน แห่งศีลธรรม ไม่ว่าจะ อยู่ที่นี่เป็นชาวนา หรือว่าจะบรรลุ พระนิพพาน นั่นเป็นโลกุตตรธรรม คำว่าชาวนานี่ เป็นคำแทนตลอดสายว่าถึงชาวสวนพ่อค้าข้าราชการ เศรษฐี มหาศาลอะไรก็ตาม คือทุกระดับกิจการงานของมนุษย์ในโลกเรา ใช้อิทัปปัจจตา หรือปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน บางคนจะไม่เชื่อ ว่าโลกุตตรธรรมจะเอามาใช้เป็นรากฐานของศีลธรรมในระดับชาวนา ได้อย่างไร นี่ขอให้ อดทน ฟังและทำความเข้าใจ กันต่อไป ความมุ่งหมายนั้นมีอยู่ที่ว่าทุกคน จะต้องทำงานให้สนุก และมีความสุขเมื่อกำลังทำงาน นี่เป็นผล ของศีลธรรม ที่มีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรามุ่งหมายจะให้ ทุกคนทำงานให้สนุก มีความสุขเมื่อกำลังทำงาน แต่ขอทำความเข้าใจกันเสียก่อนว่าไอ้ความสุขไอ้ความสนุกสนุกนี่มันมีอยู่สองชนิด สนุก แบบกิเลส สนุกด้วยอำนาจของกิเลสนี่ก็มี สนุก ด้วยแบบของธรรมะมีโพธิปัญญาเป็นเครื่องทำให้สนุกนี่ก็มี ถ้าสนุก อย่างกิเลสก็ต้องเอาเหยื่อของกิเลสมา แล้วก็จะวินาศกันหมด เหมือนที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ ถ้าสนุกด้วยธรรมะ ก็ต้องเอาปัญญาในระดับโพธิคือรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมาใช้เป็นรากฐาน คำว่าสนุกในที่นี้อาตมาหมายถึงสนุกชนิดที่มีโพธิธรรมปัญญา เป็นรากฐาน ทำงานนั้นให้สนุก ทำงานอยู่ตัวเป็นเกลียว ก็มีความสุขเมื่อกำลังทำงาน นั่นเอง นี่ก็คือมีความรู้เรื่องอิทัปปัจจตามาเป็นหลักฐาน อิทัปปัจจตาคือกฎ ของธรรมชาติกฎของความจริงอันเด็ดขาดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเป็นลำดับไปลำดับไป ทุก แขนงของการเปลี่ยนแปลง อิทัปปัจจตา เป็นธรรมะสูงสุดที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ แล้วก็ท่านเคารพทรงเคารพเป็นสิ่งสูงสุด ความรู้เรื่องอิทัปปัจจตา ทำให้มองเห็นว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรอะไรส่งเสริมกันอย่างไรแล้วเกิดผลอะไรขึ้นมา นี่ก็หมายความว่าเห็นว่าการทำงานด้วยโพธิปัญญานั้นทำให้เกิดความสุข ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือทำให้เรา มีความเห็นชัดลงไปว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่างานหรือการงานนั่น มันเป็นหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย สิ่งมีชีวิตทั้งหลายต้องทำหน้าที่ไม่งั้นมันตายคนไม่ทำหน้าที่ก็ตายสัตว์เดรัจฉานไม่ทำหน้าที่ก็ตายแม้แต่ต้นไม้ต้นไม้ ถ้าไม่ทำหน้าที่ของมันมันก็ต้องตาย การงานคือหน้าที่ของชีวิต หน้าที่ของชีวิตนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่นี่เราไม่ค่อยมองกัน คำว่าธรรม หรือธรรมะก็ตามนี่แปลว่าหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิต มันต้องทำหน้าที่ตามเรื่อง ของมันจึงจะรอดชีวิตอยู่ได้คนทำหน้าที่คนก็เป็นคนอยู่ได้สัตว์ทำหน้าที่สัตว์ก็เป็นคนอยู่ได้ แม้แต่โจรมันก็ต้องทำหน้าที่ของโจรมันจึงจะเป็นโจร บัณฑิตต้องทำหน้าที่ของบัณฑิตจึงจะเป็นบัณฑิต หน้าที่ของชีวิตคือธรรมะ ถ้าเลวหรือชั่วก็เรียกว่าอกุศลธรรมถ้าดีหรือถูกก็เรียกว่ากุศลธรรมธรรมะเป็นหน้าที่ เราจะทำงานได้สนุกก็เพราะรู้เรื่องอิทัปปัจจตาอย่างชัดแจ้ง ว่ามันมีกฎอันเด็ดขาดจะต้องเป็นไปอย่างนั้นจึงจะมีผลอย่างนั้น ทำไม จึงรู้สึกสนุก ก็เพราะรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่ถูกต้องหรือเป็นการประพฤติธรรม จะแจเรือจ้างอยู่หรือจะกวาดถนนอยู่นั่นก็เป็นการประพฤติธรรมทำหน้าที่เพื่อชีวิต เราแน่ใจโดยกฎของอิทัปปัจจตา ว่าจะทำอย่างไรทำให้สำเร็จได้อย่างไร มันก็เป็นสุขในการทำงาน ความสำเร็จนี้เป็นแบบวิทยาศาสตร์คือตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ไม่ต้องอาศัยไสยศาสตร์ไม่ต้องอาศัยไสยศาสตร์ ซึ่งเชื่อเอาเองอย่างงมงาย เพราะเห็นความสำเร็จ ตามแบบของวิทยาศาสตร์จึงทำงานได้สนุก รู้สึกพอใจ เมื่อพอใจก็เป็นสุข เมื่อกำลังทำการงานนั่นเอง ข้อนี้สำคัญมากต้องดูให้ดีว่าเราอาจจะเป็นสุขได้เมื่อกำลังทำงานอยู่นั่นเอง ถ้ารู้เรื่องปรมัตถธรรมคืออิทัปปัจจตา การทำงานชนิดนี้ มีธรรมะ อิทัปปัจจตาเป็นเครื่องกระตุ้น ที่เขาเรียกกันว่าโมทีฟเครื่องกระตุ้นจิตใจให้ทำอะไรเข้มแข็งสนุกสนานนั่น เดี๋ยวนี้เรามีกฎของอิทัปปัจจตาเป็นเครื่อง กระตุ้น มันก็เท่ากับว่าเป็นความกระตุ้นในทางจิต เป็นความกระตุ้นในทางธรรม มีพระเจ้าเป็นเครื่องกระตุ้น พระเจ้าสูงสุดคือกฎอิทัปปัจจตามาเป็นเครื่องกระตุ้น มีโมทีฟเป็นทางธรรมไม่ใช่ทางกิเลส กิเลสมันก็กระตุ้นได้เหมือนกัน แต่มันกระตุ้นลงไปในนรก ธรรมะสูงสุดกระตุ้นไปในทางที่เราปรารถนา หรือทางฝ่ายดีฝ่ายสูง นี่ก็คือมีความแน่ใจหรือมีศรัทธา ในสิ่งที่กระทำมีความพอใจหรือฉันทะในสิ่งที่กระทำมีกำลังใจพละ ในสิ่งที่กระทำมีความตั้งใจมั่นคือสมาธิในสิ่งที่กระทำ เพราะอำนาจของการที่มีอิทัปปัจจตาเป็นเครื่องกระตุ้น ล้วนแต่ทำให้เกิดความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความพอใจฉันทะพอใจในสิ่งที่กำลังกระทำนั่นแหละทำให้เกิดความสุขแม้จะทำงาน อย่างเหงื่อไหลไคลย้อยอยู่ เมื่อทำงานแล้วถ้าพลาดหรือสมหวังก็ตาม ก็หัวเราะได้ด้วยปัญญา สมหวังก็หัวเราะว่ามันเช่นนั้นเองตามกฎอิทัปปัจจตาผิดหวังก็มันเช่นนั้นเองตามกฎของอิทัปปัจจตา นี่คือไม่มีความทุกข์ ถ้าพลาด ก็ทำเสียใหม่ ให้ถูกต้องตามกฎอิทัปปัจจตาฝ่ายที่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้มันไปเป็นฝ่ายที่ผิดพลาดมันก็ต้องผิดพลาด ไม่เกิดยินดีร้ายเมื่อผิดพลาดหรือสมหวัง แต่อีกทางหนึ่ง ก็ไม่หัวเราะไม่ร้องไห้ด้วยความโง่ ตามแบบของคนทั่วไป เมื่อสมหวังก็หัวเราะ เมื่อผิดหวังก็ร้องไห้นี่มันเป็นการกระทำด้วยความโง่ ไม่รู้ว่า ผิดพลาดหรือสมหวังเนี่ยมันก็เป็นของธรรมดา กำไรหรือขาดทุนมันก็เหมือนกันที่มันเป็นเช่นนั่นเอง ได้มาหรือเสียไปมันก็เช่นนั่นเอง ถ้าจะพูดให้รุนแรงที่สุดก็ต้องพูดว่า ชั่วหรือดีล้วนแต่อัปรีเท่ากัน ชั่วถ้าไปหลงกับมันก็อัปรีดีถ้าไปหลงกับมันก็อัปรี อัปรีคำนี้ตามตัวหนังสือแปลว่าไม่น่ารักอะแปลว่าไม่ปรีแปลว่าน่ารักอัปรี แปลว่าไม่น่ารัก ไปหลงกับมันแล้วมันกัดเอาทั้งนั้นแหละไม่ว่าชั่วหรือดี อันธพาลในท้องถนนทั้งหลายเขาก็หลงดีตามแบบของเขา เขาจึงทำอันธพาล คนไม่อันธพาลลองไปหลงดีจะต้องนั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าอยู่บ่อยๆถึงกับฆ่าตัวตายก็มี อย่าไปหลงกับมันทั้งชั่วทั้งดีให้เดินตามกฎของอิทัปปัจจตา มองเห็นอยู่โดยอิทัปปัจจตาแล้วจะไม่หลงชั่วหรือไม่หลงดี เมื่อทำได้อย่างนี้การงานก็เป็นของ ที่ให้ผลอันน่าปรารถนาหลายอย่าง การทำงานเหงื่อไหลไคลย้อยอยู่ก็ตาม จะเป็นการศึกษาให้รู้จักโลกให้รู้จักชีวิต จะเป็นการกีฬามันก็เล่นสนุก ก็พอใจ จะเป็นศิลปะ ที่สอนให้เราทำงานอันประณีตจนอาชีพที่ทำให้เราดำรงอยู่ได้ เป็นเกียรติของมนุษย์เกียรติสูงสุดของมนุษย์ก็อยู่ที่การงาน จะเป็นอนามัย คือถ้ามีสุขภาพอนามัยดีเป็นตัวชีวิตนั่นเอง รู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตมากขึ้นมันก็เป็นการเดินทางไปนิพพานดูสิ การทำการงานนั่นแหละเป็นการเดินทางไปนิพพาน มันเชี่ยวมันช่ำชองชำนาญในเรื่องของชีวิตมันก็ก้าวหน้าสูงสูงขึ้นไป สูงแล้วมันไม่ไปไหนมันก็ต้องไปนิพพาน การเป็นสุขในการทำการงานนี่ป้องกันโรคทุกชนิดคือทำจิตให้ปกติ โรคทางกายเกิดมาจากจิตไม่ปกติ เป็นส่วนใหญ่โรคกระเพาะโรคความดันสูงโรคเบาหวานนั่นนะ เพราะจิตไม่ปกติอย่างรุนแรงในแง่โลภโกรธหลงอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว มันก็โลหิตมันก็สร้างสาร ทางเคมีที่เป็นอันตรายแก่สุขภาพขึ้นมา จิตผิดปกติกายก็ผิดปกติแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดโรค เราทำงานให้สนุก เป็นสุขเสียเมื่อทำการงานมันป้องกันโรค ถ้าทำสนุกก็ทำได้18ชั่วโมงต่อวัน อาตมาเคยลองมาแล้ว เขาทำงานกัน8ชั่วโมงอาตมาทำ18ชั่วโมงต่อวัน ได้ผลงานมาก ปรากฏอยู่เป็นหนังสือหลายคนไปดูแล้วไม่เชื่อว่านี่คนเดียวทำ อาตมาว่านี่คนเดียวทำแต่มันทำสนุกชนิดทำวันละ18ชั่วโมง ถ้าทุกคน ทำงานสนุกเป็นสุขเมื่อทำการงานแล้วเงินจะเหลือใช้ เพราะไม่ต้องเอาเงินไปซื้อหาความสุขที่ไหนอีกมันเป็นสุขเสร็จแล้วในการงาน ไม่ต้องคอร์รัปชัน ไม่ต้องทำอาชญากรรมใดๆเพราะหาเงินมาใช้สนองกิเลสไม่ทัน ด้วยดีเถิดการกระทำอย่างนี้มันทำได้ทั้งที่เป็นชาวนาชาวสวนเป็นกรรมกรเป็นข้าราชการเป็นศิลปิน ทุกระดับ ชนิดของการงานที่มนุษย์เรากระทำกันอยู่ ถ้าอันธพาลวัยรุ่นอันธพาลวัยแก่ ตามท้องถนนก็ถือหลักอย่างนี้แล้ว เขาก็จะไม่เกิดความรู้สึกว่าไปขโมยดีกว่าไปขโมยดีกว่า มัวทำงานอยู่ไม่ทันแก่กิเลสไม่ทันแก่ความต้องการไม่สนุกสนานมันเหงื่อไหลไคลย้อย แต่ถ้าเขามีอิทัปปัจจตา ความรู้ในข้อนี้ตามที่เป็นจริงหล่อเลี้ยงอยู่ เขาจะไม่รู้สึกเป็นทุกข์เมื่อทำงาน เหงื่อออกมาก็ยิ่งเหมือนกับอาบน้ำเย็นเหมือนกับอาบน้ำมนต์ ถ้าหากว่าประชาชนทุกคนถือหลักอันนี้ รัฐบาลจะไม่มีการขาดดุลการค้าจะไม่มีปัญหาใดๆ คือไม่มีปัญหาอันธพาลไม่มีปัญหาขาดดุลการค้า และสำรสายทางเศรษฐกิจทะเลาะวิวาทกันเพราะเหตุนั้น นี่แหละคือศีลธรรมอันสูงสุดของสังคม มีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน ขอให้เลิกใช้ อบายมุขทุกชนิดมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศกันเสียที ขอให้เลิกใช้อบายมุขทุกชนิดมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศชาติกันเสียที ขอให้แน่ใจในการที่จะเลิกใช้อบายมุขทุกชนิดมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจกันเสียที มิฉะนั้นเราจะทำตนเป็นพุทธบริษัทไม่ได้การที่จะทำงานให้สนุกเป็นต้นนี้ มันต้องปรับปรุงจิตใจกันเสียใหม่ คือการศึกษาให้เข้าใจเรื่องอิทัปปัจจตา ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีอยู่ตามกฎอิทัปปัจจตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นไป ตามกฎอิทัปปัจจตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงดับไปตามกฎอิทัปปัจจตา มีกฎอิทัปปัจจตาเป็นหลักเป็นประธานของธรรมชาติโดยธรรมชาติตามธรรมชาติ ปฏิบัติโดยกฎอิทัปปัจจตานั้น สรุปความได้ง่ายๆนิดเดียวว่า อย่าทำผิดเมื่อมีผัสสะ คนเรามีผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอดเวลาอย่าทำผิดเมื่อผัสสะ ทำผิดเมื่อผัสสะแล้วมันก็เกิดกิเลสเกิด กรรมชั่ว เกิดทิฏฐิอันเลวร้าย มีคำกลอนที่จะต้อง จดจำไว้เป็นหลักว่า ความทุกข์เกิดที่จิตเพราะทำผิดเมื่อผัสสะ ความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะ ความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องผัสสะเราก็ควบคุมจิตได้ทุกขณะที่มีอะไรมากระทบจิต อันธพาลทั้งหลาย เขาบูชาเนื้อหนังเป็นพระเจ้าโดยอบายมุขนั่นเอง เอาอบายมุขมาบูชาความสุขสนุกสนานของเนื้อหนัง จึงบูชาอบายมุขเหมือนกับเขาบูชาพระเจ้า เรียกให้ออกมาเสียจากความเป็นอันธพาลนั้นไม่มาไม่มา ข้อนี้มีอุปมา เล่าไว้เป็นนิทานเล่ากันสืบมา ขอให้ทนฟังสักนาทีหนึ่งเถิด คือว่า พ่อแม่ ไปธุระนอกบ้านกลับมาเห็นบ้าน ไฟไหม้ลุกอยู่บนหลังคา แต่ลูกเด็กๆยังเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานที่พื้นบ้านชั้นล่าง เรียกให้ออกมาไม่ออกเพราะว่าเขากำลังเล่นอย่างสนุกกำลังเล่นกันอย่างสนุกเรียกให้ออกไม่ออก พ่อแม่ก็ใจหายในที่สุดเกิดสติปัญญา คิด ได้ขึ้นมาว่าโอ้ลูกมาเร็วมาเร็วพ่อ มี ขนมที่อร่อยที่สุดมีตุ๊กตาแปลกที่สุดมาให้เดี๋ยวนี้ พอพูดอย่างนี้เด็กๆก็วิ่งออกมาจากบ้านที่เรือนกำลังไฟไหม้อยู่ เนี่ยขอให้ดูเถอะว่าคนเรานั่น มันอยู่ด้วยความสุขสนุกเพลิดเพลินอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอ การที่จะบอกให้เลิกความสุขสนุกนั้นทำไม่ได้ ถ้าให้ยกเลิกอันหนึ่งต้องเอาอันหนึ่งมาแทน เดี๋ยวนี้เขามัวเมาในกองทุกข์เห็นกองทุกข์เป็นความสนุก ไม่อยากออกชวนให้ไปนิพพานนี่ไม่มีหวัง จะต้องทำให้รู้สึกว่ามีอะไรดีกว่านั้นมีความสุขที่ดีกว่านั้น อย่างจะให้เขาเลิกเฮโรอีนนี่เลิกเฉยๆไม่ได้ต้องมีอะไรที่ดีกว่าเฮโรอีนมาให้แทน มีผู้เสนอว่าไอ้ความสุขที่เกิดจากการทำสมาธินั่นแหละ มอบให้คนที่เลิกเฮโรอีนได้เอาไปเสพเถิด เขาจะไม่กลับไปหาเฮโรอีนอีก ดังนั้นสถานที่บำบัดยาเสพติดจะต้องมีอะไรให้คนที่เคยติดยาเสพติดนั่นได้รับแทน ควรจะเป็นสถานที่ฝึกสมาธิให้ได้รับความสุขจากสมาธิ เขาเป็นสุขอยู่กับสมาธิก็ไม่กลับไปหาเฮโรอีน นี่เราจะต้องใช้ทั้งพระเดชต้องใช้ทั้งพระคุณ การที่จะให้เลิกโดยอำนาจบังคับนั่นน่ะมันไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ต้องมีพระคุณคืออะไรให้แทนเมื่อเขาเลิกแล้ว เรามีนรกสวรรค์มีนรกไว้ ขู่บังคับมีสวรรค์ไว้ล่อให้ตามมา ต้องทำให้เขารู้สึกในรสของนรก ให้รู้สึกในรสของสวรรค์อย่างเป็นสันทิฏฐิโกอย่าฝากไว้ชาติหน้าต่อตายแล้วหรือบางทีหลายชาติเกินไปต้องเดี๋ยวนี้และที่นี่ให้รู้จักนรกสวรรค์ อย่าให้เพียงแต่ความเชื่องมงายในเรื่องของนรกหรือสวรรค์ ต้องให้มาปรากฏแก่ใจ จริงๆมีคนเขาด่าอาตมา คำมันหยาบคายสักหน่อยว่าด่าอาตมาว่าอาตมานี่ยกเลิกของเก่ายกเลิกเรื่องนรกยกเลิกเรื่องสวรรค์ ข้อนี้ไม่ใช่ละเพียงแต่ว่าทำให้เห็นชัดที่นี่และเดี๋ยวนี้ นรกสวรรค์หรือนิพพานอะไรก็ตามต่อตายแล้วนั่นไม่เป็นไร อย่าทำผิดที่นี่ ก็ไม่ตกนรกสวรรค์ที่ไหนจะไม่ตกนรกที่ไหนหมดทำถูกที่นี่ก็จะมีสวรรค์ทั้งที่นี่และทั้งต่อตายแล้วจะต้องรู้จักสิ่งเหล่านี้ทั้งโดยภาษาคนและภาษาธรรม ภาษาคนนี่พูดกันไม่ต้องมีความเป็น รู้สึกไม่มีความรู้สึกที่เป็นสันทิฏฐิโก แต่ภาษาธรรมนั้นช่วยรู้สึกได้เป็นสันทิฏฐิโก ว่าเดือดร้อนมันไฟเผาอยู่ในจิตนั่นแหละคือนรก สวรรค์ก็คือพอใจจนยกมือไหว้ตัวเองได้ยกมือไหว้ตัวเองได้นั่นน่ะคือสวรรค์ รู้สึกอยู่ในใจได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ เห็นนรก อย่างนี้มันเห็นจริงๆแล้วมันก็กลัวเห็นสวรรค์อย่างนี้มันเห็นจริงๆแล้วมันก็อยากจะได้ จึงอยากจะเลิกจากนรกเพื่อไปสู่สวรรค์ได้ ข้อนี้จะต้องประพฤติกัน ไม่ว่าจะอยู่เป็นชาวนา หรือไม่ว่าจะเพื่อการบรรลุนิพพาน อิทัปปัจจตา เป็นสติปัญญาทำให้ทำงานสนุก ทำให้คุมผัสสะได้ คือไม่เกิดกิเลส หรือเกิดกิเลสขึ้นมาก็ละได้ไม่อยู่ใต้อำนาจของกิเลส มีอารมณ์น่ารักน่าพอใจเข้ามา ก็ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของอารมณ์นั้น จิตไม่ตกอยู่ใต้อำนาจอารมณ์จิตอยู่ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสนั่นแหละคือโลกุตระโลกุตตรธรรมคืออยู่เหนือโลก เหนืออำนาจของสิ่งยั่วยวนในโลกกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ มีโลกุตระกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ นี่เรียกว่านิพพานก็ได้ ไม่มีกิเลสไม่มีความร้อนเข้าไปเผาอยู่ในจิตใจเมื่อนั้นเป็นนิพพาน แม้จะเป็นนิพพานตัวอย่างชั่วขณะน้อยๆเราอาจจะขยาย ออกไปให้เป็นนิพพานสมบูรณ์และถาวรได้เหมือนกัน เราจะต้องจับตัวเองจับตัวเอง มาฝึกธรรมะ โดยหัวข้ออิทัปปัจจตา ให้ควบคุมผัสสะได้อย่าเป็นทาสของผัสสะอย่าทำผิดเมื่อมีผัสสะ ทุกคนทำให้ได้ นับตั้งแต่เทวดาลงมาจนถึงคนขอทาน หรือนับตั้งแต่คนขอทานขึ้นไปจนถึงพวกเทวดา นี่ขอให้มันจริงให้มันขาดลงไป ในการที่จะใช้ธรรมะ เป็นเครื่อง ดำเนินแห่งชีวิต ไม่ต้องจริงจริง ที่สุดเหมือนตัวอย่างที่ดี ที่ปรากฏเมื่อเร็วๆนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับ 20 มิถุนายน เล่าเรื่องคนจริง ขนาดเป็นนักบุญเป็นผู้กล้าหาญเพื่อจริยธรรม ชื่อนางเยื้อน สุขรัตน์อายุ 55 ปี บ้านเลขที่ 53 หมู่ 1 ตำบลนาตโนดพัทลุง ตกลงกับลูกชายว่าการบวช คราวนี้นั่น ไม่เลี้ยงเหล้า วัน ก่อนบวช1 วันที่ว่าทำขวัญนาคนั้นต้องไม่เลี้ยงเหล้า ที่ลูกชายก็เอาเหล้ามาเลี้ยง แม่ขึ้นมาเห็นเมาไม้กันหมดแม่ก็เสียใจกลับไปในสวนหลังบ้านกินยาฆ่าแมลงเข้าไปมากที่สุด แล้วก็ไปตายกลางทาง เมื่อไปโรงพยาบาล งานบวชนาคเลยกลายเป็นงานศพ คุณยายอย่างนี้ เพิ่งปรากฏเดี๋ยวนี้ เราจะเรียกว่าเป็นคุณยายนักบุญเป็นผู้กล้าหาญเพื่อจริยธรรม ถ้ามันเป็นจริงตามนี้แล้วทำไมเราไม่ให้เกียรติแก่คุณยาย รัฐบาลก็ดีคณะสงฆ์ก็ดีทำไมไม่จัดพิธีให้เกียรติแก่คุณยายนักบุญ ทั้งที่เราประกวดขาอ่อนประกวดอะไรต่ออะไรกันมากมายก็ทำกันได้ใหญ่โต แต่ไม่จัดพิธี ให้เกียรติแก่คุณยายนักบุญคนนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนพิจารณาดูให้ดีให้เห็นความจริงอันเด็ดขาดของคุณยายนักบุญ คนนี้ อาตมาเห็นว่าถ้ามันเป็นจริงตามนี้แล้ว คนทั้งประเทศควรจะจัดพิธีให้เป็นเกียรติยศแก่ คุณยาย คนนี้ในฐานะเป็นนักบุญ ผู้กล้าหาญเสียสละชีวิตเพื่อจริยธรรม บูชาพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ด้วยชีวิตอย่างนี้จะหาได้ ที่ไหนบ้างก็ลองคิดดู หวังว่าท่านทั้งหลายจะเข้าใจเรื่องอิทัปปัจจตาว่าเป็นทางดำเนินแห่งชีวิต ไม่ว่าเราจะอยู่เป็นชาวนาที่นี่ หรือว่าจะบรรลุพระนิพพาน ต้องมีความรู้เรื่องอิทัปปัจจตา ให้บังคับผัสสะให้ได้อย่าเป็นทาสของผัสสะ อย่าอยู่ใต้อำนาจของอารมณ์ที่มากระทบอย่าอยู่ใต้อำนาจของกิเลสที่เกิดขึ้น จะต้องทำลายล้างกิเลสนั่นเสียให้ได้ ขอให้พยายาม กันทุกผู้ทุกนามเพื่อเข้าใจอิทัปปัจจตาธรรมะอันสูงสุดที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วทรงเคารพทันที ทรงเคารพในฐานะเป็นสิ่งสูงสุด ความรู้เรื่องอิทัปปัจจตาช่วยให้พระบรมศาสดา ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมา หมายความว่าแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเราลูกศิษย์พระตถาคตเอามาแก้ปัญหากันทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาแห่งการตกเป็นทาส ของกิเลส ปัญหาแห่งการตกอยู่ใต้อำนาจของ กิเลสเป็นอันธพาลเต็มไปทั้งบ้านทั้งเมืองหรือทั้งโลก ทั้งโลกมันเป็นอันธพาล เพราะมันตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสเพราะมันไม่รู้เรื่องอิทัปปัจจตา ดังนั้นเราจะต้องรู้เรื่องอิทัปปัจจตา ชีวิตจะต้องดำเนินไป ทุกฝีก้าวโดยกฎของอิทัปปัจจตา ไม่ว่าจะอยู่เป็นชาวนาหรือจะบรรลุพระนิพพาน ขอให้ เข้าใจ และปฏิบัติ แล้วชวนกัน ทำงานให้สนุกเป็นสุขเมื่อทำการงาน เงินไม่รู้จะไปใช้อะไรเพราะมันเป็นสุขเสร็จแล้วเมื่อทำการงาน ก็ไม่ต้องคอร์รัปชัน หรือไม่ต้องไปเป็นอันธพาลตามท้องถนน ทุกคนจะมีทรัพย์สมบัติ พอตัว ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ขอให้ประพฤติโดยหลักอันนี้แล้ว มีความสุขสวัสดีกันทุกถ้วนหน้าอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ